大家好สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะอ่ะเราดูรูปแล้ว เราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไรเอ่ย ในเรื่องกีฬานะคะ กีฬาเนาะภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่า运动运动นะคะคำนี้แปลว่ากีฬาเนาะอ่ะในเด็กๆชอบเล่นกีฬาอะไรกันบ้างเอ่ยอาจจะเป็นแบดมินตันใช่ไหมเด็กผู้ชายก็น่าจะเป็นพวกฟุตบอลใช่ไหมคะฟุตบอลหรือว่าบาสเกตบอลนั่นเองใช่ไหมมีใครชอบวิ่งไหมมีว่ายน้ำมีไหมคะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นกีฬาเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูในภาพนี้ซิมันมีกีฬาอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรบ้าง มีรักบี้ใช่ไหมมีอะไรอีกมีบาสมีกอล์ฟมีว่ายน้ำใช่ไหมคะมีเตะฟุตบอลมีไอซ์สเก็ตมีชกมวยมีการเล่นเซิร์ฟก็คือมีหลายอย่างเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะเกี่ยวกับอาชีพไอเกี่ยวกับกีฬาเนาะกีฬาต่างๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกีฬาอย่างแรกนะคะกีฬาอย่างแรกอ่ะเราลองดูรูปซิกีฬานี้คือกีฬาอะไรเอ่ยอ่ะถือไม้สีแดงๆเป็นไม้สั้นๆกลมๆอันนี้คือกีฬาอะไรคะอ่ะมันคือปิงปองใช่ไหมคะปิงปองปิงปองนะคะภาษาจีนออกเสียงว่าพิงพังฉิวพิงพังฉิวอ่ะเด็กๆออกเสียงตามเราชื่อนะคะพิงพังฉิวพิงพังฉิวอ่ะอันนี้ก็คือปิงปองนะคะปิงปองมีใครเคยเล่นไหมมีไหมอ่ะไม้เขาก็อาจจะเป็นขนาดเล็กๆใช่ไหมคะขนาดไม่ใหญ่มากเนาะอ่ะเรามาดูกีฬาอย่างที่สองดีกว่ากีฬาชนิดนี้คืออะไรเอ่ยอ่ามีไม้แบบนี้มีลูกขนไก่แบบนี้เด็กๆคิดว่ากีฬาอะไรคะมันคือแบดมินตันใช่ไหมคะแบดมินตันนั่นเองเด็กๆน่าจะชอบเนาะอันนี้นะคะเพราะว่าเล่นไม่ยากมากใช่ไหมแบดมินตันภาษาจีนนะคะอ่ะคำนี้ออกเสียงยากนิดนึงออกเสียงว่าหยู่เหมาฉิวหยู่เหมาฉิวอ่ะทุกคนออกเสียงตามเราซื้อนะคะหยู่เหมาฉิวหยู่เหมาฉิวอ่ะคำว่าหยู่เหมาฉิวก็คือแบดมินตันนะคะแบดมินตันเนาะชูชอบเห็นเขาชอบจะแปะถือไม้กับลูกแบดนี่นะคะไปที่พวกสวนสาธารณะใช่ไหมหรือว่าบางคนก็ตีที่หน้าบ้านตัวเองเลยใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ก็คือแบดมินตันนะคะแบดมินตันเนาะอ่ะมาดูอันต่อไปกีฬาอันต่อไปนะคะ กีฬานี้คืออะไรเอ่ย มีลูกสีขาวๆ ลายขาวลายดำสลับกันไป ใช้การเตะ อ่า นั่นก็คือเตะบอลนะคะ เตะบอลนะคะ อันนี้เด็กผู้ชายหลายๆคนน่าจะชอบเนาะ ได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้ความสนุกด้วยได้ไหมคะ ได้พบเจอเพื่อนด้วย ก็คือเตะบอลนั่นเอง เตะบอลนะคะ ในภาษาจีนออกเสียงว่า ที่จูฉิว ที่จูฉิว อ่ะ ทุกคนออกเสียงตามมาซื้อค่ะ ที่จูฉิว ที่จูฉิว อ่า ถูกต้อง ที่จูฉิวคือเตะบอลนะคะ เตะบอล อ่ะ กีฬาต่อไป เมื่อกี้มีเตะบอลแล้ว อันนี้ก็เกี่ยวกับบอลเหมือนกัน ดูซิกีฬาอะไรเอ่ย ลูกสีส้มๆกลมๆค่ะ อ่ะ ใช้การโยน อ่ะ อันนี้มันคือกีฬาอะไรเอ่ย อ่ะ มันคือบาสเกตบอลนะคะ บาสเกตบอลนั่นเอง ภาษาจีนออกเสียงว่า หลานฉิว หลานฉิว อ่ะ เด็กๆออกเสียงตามเราซื้อค่ะ หลานฉิว หลานฉิว อ่ะ แปลว่าบาสเกตบอลนะคะ หลานฉิวเนาะ อ่ะ มีฟุตบอล มีบาสเกตบอล อ่ะ ต่อไปดูกีฬาต่อไปดีกว่า กีฬานี้นะคะ อยู่ในน้ำ เด็กๆคิดว่ากีฬาอะไรเอ่ย มันก็คือว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำใช่ไหม ก็ต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ อ่ะ มีใครว่ายน้ำเป็นบ้างเอ่ย มีไหม น่าจะมีคนว่ายน้ำเป็นเยอะอยู่ใช่ไหมคะ ว่ายน้ำ อ่ะ กีฬา ว่ายน้ำก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะคะ ในภาษาจีนนะคะ ว่ายน้ำออกเสียงว่า โยหยง โยหยงนะคะ คำว่าโยหยง แปลว่าว่ายน้ำเนาะ แปลว่าว่ายน้ำนะคะ อ่ะ ต่อมา กีฬาต่อมานะคะ กีฬาชนิดนี้คืออะไรเอ่ย เขากำลังทำอะไรกันอยู่ เขากำลังวิ่งใช่ไหมคะ กำลังวิ่งเลย วิ่งภาษาจีนออกเสียงว่า เผาปู้ เผาปู้นะคะ อ่ะ ทุกคนออกเสียงตามมาสินะคะ เผาปู้ เผาปู้ อ่ะ เผาปู้แปลว่าวิ่งนะคะ แปลว่าวิ่ง อ่ะ อันนี้เป็นกีฬา เราเรียนมาทั้งหมดกี่กีฬาละ อ่ะ นึกก่อนสิ มีปิงปอง มีแบดมินตัน มีฟุตบอล มีบาสเกตบอล มีว่ายน้ำ มีวิ่ง หกอันแล้วใช่ไหมเอ่ย อ่ะ อันนี้อันสุดท้ายค่ะ กีฬาอันสุดท้ายเลย อันนี้ในไทยฮอตฮิตมากเลย อันนี้คือกีฬาอะไรเอ่ย มีการสวมนวมด้วย อ่ะ อันนี้มันคือกีฬามวยนะคะ ต่อยมวยชกมวยนี่เองเนาะ ในภาษาจีนนะคะ จะออกเสียงว่าฉวนจี ฉวนจี อ่ะ ทุกคนออกเสียงตามเราชื่อค่ะ ฉวนจี ฉวนจี อ่ะแปลว่าต่อยมวยนะคะแปลว่าต่อยมวยเนาะ อ่ะอันนี้ก็คือเจ็ดกีฬากีฬาเจ็ดอย่างนะคะที่เราเรียนในวันนี้เนาะเจ็ดอย่างนะคะ มีแบดมินตันว่ายน้ำวิ่งชกมวยบาสเกตบอลใช่ไหมคะปิงปองอะไรเต็มไปหมดเลยเจ็ดอย่างนะคะ อ่ะต่อมาเป็นเกี่ยวกับแบบฝึกหัดเราค่ะแบบฝึกหัดเห็นไหมเราจะมีให้ทั้งหมดสี่รูปใช่ไหมคะสี่รูปให้นักเรียนดูรูปแล้วก็ดูว่านี่คือกีฬาอะไรและภาษาจีนพูดว่ายังไงนะคะอ่ะเราดูอันแรกก่อนเลยรูปแรกคือรูปอะไรเอ่ย อ่ะรูปแรกคือเด็กกำลังเตะฟุตบอลใช่ไหมคะกีฬานั้นก็คือกีฬาอะไรเอ่ย คือเตะบอลนั่นเองนะคะเตะบอลใช่ไหมภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงเอ่ย อ่ะภาษาจีนออกเสียงว่าที่จูฉิวนะคะที่จูฉิว A B หรือว่า C คะข้อนี้ อ่ะข้อนี้คือข้อ C นะคะคำตอบที่ถูกต้องของเขาคือข้อ C นะคะที่จูฉิวแปลว่าเตะบอล ต่อมาข้อสองค่ะเขากำลังทำอะไรเอ่ยถือไม้กลมๆกับถือลูกกลมๆอยู่กำลังจะตีเลยเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ตีปิงปองใช่ไหมคะตีปิงปองนั่นเองปิงปองภาษาจีนออกเสียงว่าพิงพังฉิว พิงพังฉิว A B หรือว่า C คะ A B หรือ C เอ่ย อ่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A นะคะข้อ A นะคะพิงพังฉิวเนาะข้อ A นะคะต่อมาข้อที่สามอ่ะถ้าข้อไหนให้เราวงกลมไว้เลยเนาะวงกลมไว้เลยนะว่าตอบข้อไหนบ้างนะคะข้อที่สามเขากำลังทำอะไรเอ่ยมีฟองอากาศขึ้นมาด้วย เขาว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมคะว่ายน้ำในภาษาจีนนะคะว่ายน้ำออกเสียงว่าโยหยง โยหยง A B หรือ C ทีเนี้ยโยหยง อ่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B นะคะข้อ B ออกเสียงว่าโยหยงเนาะโยหยงแปลว่าว่ายน้ำนะคะอ่ะต่อมาข้อสุดท้ายแล้วเขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย อ่ะจากภาพเราคิดว่าเขากำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมคะเขากำลังวิ่งใช่ไหมยกแขนยกขาไปอย่างไปแบบรวดเร็วเลยวิ่งนะคะในภาษาจีนออกเสียงว่าเผาปู้ เผาปู้แปลว่าวิ่งนะคะเผาปู้คืออันไหนเอ่ย A B หรือว่า C คะ อ่ะสามข้อนี้ A B หรือ C เอ่ย คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A นะคะข้อ A นะคะ เผาปู้แปลว่าวิ่งเนาะอันนี้ก็คือแบบฝึกหัดของเรานะคะอ่าเด็กๆคิดว่าข้อไหนถูกต้องก็วงกลมไปเลยแล้วก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะระบายสีฝั่งทางซ้ายของเขาเนาะ ลงมือระบายสีให้สวยงามเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งเราซื้อได้เลยเนาะเดี๋ยวซื้อจะสร้างอัลบั้มไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ อ่านี่ก็คือการบ้านของเราในวันนี้เนาะไม่ยากมากนะคะอ่ะโอเค วันนี้เราก็เรียนเกี่ยวกับกีฬาไปนะคะ เกี่ยวกับกีฬาเนาะเราก็จะได้รู้คำศัพท์เกี่ยวกับกีฬาต่างๆ นานามากมายนะคะอ่ะโอเค งั้นวันนี้เหล่าซือสอนถึงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้าเนาะสำหรับวันนี้谢谢大家拜拜。